สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้อนรับเข้าสู่วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้ว สำหรับใครที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดือนนี้คุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนที่จะดูข่าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาที่สตังได้โพสต์คลิปที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดในการรับชมของช่อง satangmedia นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงินดังนี้ครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ต้องรู้สึกดีใจนะ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าจะได้เตรียมบัตรเนี่ยไปถอนเงินใช้ในเดือนมิถุนายนได้เลย เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆในวันเสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะสำหรับคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับ ประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าคนเนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้ก็ยังคงได้ เจ็ดสิทธิพิเศษ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น เจ็ดสิทธิ์อะไรบ้าง ข่าวนี้สตังค์ไม่ได้เมคขึ้นมาเองนะครับ ต้องขอขอบคุณสำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยาก search หรือว่าค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ search ได้ใน Facebook นะครับ เอาล่ะ เจ็ดสิทธิพิเศษที่คนถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับคือสิทธิ์แรกนะครับ อาจจะเป็นสิทธิ์ที่เราได้มาโดยพื้นฐานก็คือ คุณจะได้เงินเดือนละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ที่จะซื้อของในร้านที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ เรื่องของเกณฑ์ สองร้อย สามร้อย บาททุกคนรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันขึ้นอยู่กับรายได้เนาะว่าคุณผู้ชมมีรายได้น้อยก็จะอาจจะได้ สามร้อย คนที่มีรายได้มากขึ้นก็จะได้เงินเดือนละ สองร้อย นะฮะ ต่อไปสิทธิ์ที่สองคือค่าเดินทางครับ ใครที่ต้องใช้รถโดยสารสาธารณะรถเมล์เอ่ย รถไฟเอ่ย รถไฟฟ้า หรือบขส.หรือรถใต้ดินจะได้ใช้ไปเลยคนละ ห้าร้อย บาทนะครับ เงินเข้าตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ครับ ต่อมาสิทธิพิเศษที่สามคือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เขาจะตัดรอบที่สามของเดือนนะที่ได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท ท่านสามารถนำบัตรนี้ไปรูดณร้านขายก๊าซหุงต้มได้ทันทีครับ สิทธิที่สี่ก็คือคุณจะได้เงินภาษีคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายไปนะครับ เดือนหนึ่งจะได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาท และเงินจะเข้าวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ คุณสามารถไปกดเงินสดมาใช้ได้เลยครับ และก็สิทธิประโยชน์ที่ห้านะครับ ก็คือส่วนลดค่าน้ำประปาหนึ่ง รวมถึงใครที่ลงทะเบียนการใช้น้ำประปาในพื้นที่ ถ้าท่านไม่ได้ใช้น้ำประปาเกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ คือเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้เงินเลยนะครับ เงินจะเข้าวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ คุณก็สามารถนำบัตรไปกดเงินสดได้ด้วยครับ และสิทธิที่หกก็คือค่าไฟฟ้าประจำเดือนคุณจะได้รับการช่วยเหลือครับ ซึ่งท่านต้องใช้ไฟไม่เกิน ส องร้อยสามสิบ บาท เงินจะเข้าวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปกดได้เช่นกัน สรุปก็คือใครถ้าใช้น้ำประปาและใช้ไฟฟ้าไม่เกินตามเกณฑ์นี้ วันที่ สิบแปด คุณจะได้รับเงิน สอง เด้งเลยนะครับ และสิทธิที่ เจ็ด นะครับ สิทธิสุดท้ายก็คือเป็นเงินพิเศษครับ ที่ช่วยเหลือสำหรับท่านผู้สูงอายุที่ได้รับเงินคนละ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์นะครับ โดยทางคณะกรรมการผู้สูงอายุเนี่ยได้มีมตินะครับ ว่าจะต่อยอดให้เงินเพิ่มตรงนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนเลยครับ เงินจะโอนเข้าทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มโอนเข้าเดือนไหน หากว่าสตังค์ได้ข่าวอัปเดตล่าสุดจะรีบมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทันทีนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ขอให้คุณใช้เงินนี้ให้คุ้มค่าและได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะเวลาสตังทำคลิปที่มีประโยชน์ให้กับคุณในทุกๆวัน คลิปที่มีการแจกเงิน คลิปที่มีการให้สิทธิประโยชน์เนี่ย คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ ในช่อง satangmedia กับรายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ